สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว DCR 02 Clear Black Special นะฮะ ใสยันโครงใสยัน body นะฮะ อันนี้ ก็เหมือนเดิม DCR จะสลับตำแหน่งได้นะ หัวท้ายหัวท้ายนะฮะ ก็ไม่ รหัสก็จะเป็น 95604 นะฮะ สเปค ล้อ Y นะครับ matte pink ก็ชมพูแก่ป่ะ แล้วก็ยางเป็นยาง super hard นะฮะ เหมาะกับเล่น Open Box แต่ตัวโครงไม่เหมาะกับเล่น Open Box นะฮะ งงไหม ไม่ยาก ตัว body ใส่โครงเปาะนะฮะ แค่นั้นแหละ ชนกำแพงอาจจะพังได้ เหมาะตั้งโชว์ แต่ใครอยากจะลองเล่นก็ได้ ยาง hard นะฮะ สกรีน PRC นะฮะ ล้อชุบนะ ล้อ Y ชุบ body ใส จริงๆ DCR 02 body ใสเหมือนจะมีนะ ที่เป็น part เสือออกมานานแล้ว อันนี้มาเป็นกล่อง ม่วงนะฮะ ม่วงโคมม่วงใสนะฮะ ไม่เหมาะกับการเล่นนะฮะ เพราะมันอะไรใสๆเปาะง่ายนะ ผมบอก ชุดเฟือง MA นะครับ part ขาวนะฮะ แล้วก็คู่มือประกอบส่วนใหญ่โคม body ส่วนใหญ่พวก body ใสจะไม่มีทำสีนะ แปะสติกเกอร์อย่างเดียวเลยนะฮะ เอครับ สติกเกอร์ body ใสนะฮะ สีม่วงนะฮะ ดำม่วง ตัว part น่าจะม่วงเนาะ ไม่งั้นสวยเลย โอเค เดี๋ยวผมประกอบให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ประกอบรถเสร็จ แล้วเดี๋ยวประกอบ body ติดสติกเกอร์ต่อนะฮะ ไปดูกันนะฮะ อ้อย เหมือนผมบอกรหัสหรือยัง ยังไม่บอกเนาะ ย้ำอีกครั้งนะฮะ และ ITEM 95604 นะฮะ ตัว limited นะฮะ สายสะสม DCR ก็ต้องมีนะฮะ หรือ โอเคครับ ไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นล้อรูออกแนวสีชมพูแป๊ดๆเนาะ แล้วก็ <coughs> ผสมม่วงนะฮะ จริงๆมันก็กึ่งม่วงเลยแหละเนาะ ชมพูเนี้ย อันนี้เราจะได้เห็นการไขตัวน็อตด้านในนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการแปะสติกเกอร์ body กันนะฮะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับบอดี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ก็เหลือนะครับ ซึ่งในคู่มือไม่ได้บอกให้แปะทั้งหมดนะฮะ แต่เป็นสติกเกอร์ของ DCR ก็จะแปะก็ได้ไม่แปะก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้ากล่องก็ไม่ได้แปะทั้งหมดเนาะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราใส่เข้าประกอบกันเลยดีกว่านะครับ นี้นะฮะ เรียบร้อยสวยงามนะฮะ ลงตัวเลยทีเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าอะไรก็ ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือว่าจะโดเนทที่ลิงก์ใต้คลิปโดยตรงก็ได้นะฮะ สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ